ค่ะสวัสดีค่ะวันนี้ก็อยู่กับพรนภาเนาะค่ะพรนภาจะพา เอฟ ซี ทุกคนไปตามแนวทางของหลวงพ่อใจบุญนะคะมื้อนี้กับแม่นนทิยาเนาะค่ะพรนภาจะพา เอฟ ซี อ่าเอาน้ำไปมอบให้หลวงพ่อใจดีเนาะค่ะเพราะว่าคลิปก่อนหน้านี้ที่ลงไปก็คือมอบให้ไปสิบสองแพ็คเนาะค่ะในคลิปนี้จะมอบให้แปดแพ็คเด้อค่ะที่เหลือนะคะ แล้วหลวงพ่อก็ให้เลขมานำเนาะค่ะให้มาสามตัวหางเดียวเลยเนาะค่ะ เลขสิเป็นตัวใดก็เข้าไปรับชมรับฟังนำกันเลยเด้อค่ะ
กราบนมัสการค่ะ
สาธุ
มื้อนี้นนทิยามามี เอฟ ซี ที่ว่าเพิ่นฝากน้ำมายี่สิบแพ็คของคุณชมพู่มื้อนั้นนนทิยาเอามาสิบสองแพ็คก็เหลืออยู่แปดแพ็ค
แปดแพ็ค
ก็เอามานำส่งใหม่เพราะว่าก็เลยเอามาวัดมื้อนั้นเอามาสิบสองแล้วเลยเอามาอีกสี่อีกสี่แพ็คหนึ่งนนทิยาจะเอาไปวัดป่าเด้อค่ะปู่
อืม
จะไปวัดป่าไปวัดป่าก็มีคุณคุณสุพัฒน์ฝากปัจจัยร่วมสร้างเทคอนกรีตห้าร้อยบาทนะคะถึงมือแล้วค่ะสำหรับถึงมือปูแล้ว
เอา สมุดมาแบบนี้คือ
งวด
สมุดมา
ฟังเนาะ
งวดที่ผ่านมานี่ปูให้ห้าสามห้าสี่คลิปแรกโค้งสุดท้ายเปลี่ยนตัวเลข
อืม
รู้สึกว่าจะเป็นสามหนึ่งสองบ่น้องนุ่นเนาะเสียดายถ้าปู
แม่นค่ะ
วันนี้บ่ได้เปลี่ยนดอกออกหางเดียวเลย
บ่เปลี่ยนตัวเลขนี่ เข้าเลย
หางเดียวสุดนั่นเลยสุดยอดเลย
หลวงพ่อนนทิยากับหลวงสวนเอิ้นทั้งซื้อเอิ้นทั้งหลวงพ่อเอิ้นทั้งหลวงปู่พากันนั่งพักที่สองเด้อค่ะอยู่บันไดนั่งบันไดพักที่สองหลวงพ่อนั่งอยู่พักข้างบน หลวงพ่อเขียนให้ค่ะ อ๋อ หางเดียวเลยบ่ค่ะหลวงพ่อ หลวงพ่อบอกหางเดียว
บ่มีเปลี่ยน
บ่มีเปลี่ยน
บ่เปลี่ยน
เก้าสี่สาม หาง หางนี่ตรงตรงมันบ่ค่ะนนทิยาอ่านถูกบ่ค่ะ
ไปต่อ
เก้าสี่สามแล้วหลวงพ่อก็เขียนว่าหางนี่ตรงตรงมันบ่ค่ะ
อืมนั่นแน่นั่นแน่
เก้า สี่สาม ถ้าตัดนี่ตัดสองตัวนี่ตัด
บ่ต้องตัด
หา บ่ต้องตัดเลย
บ่ตัดเลยได้เป็นได้เสียเป็นเสีย
หลวงพ่อบอกว่าบ่ต้องตัด
มีสุดเดียวเท่านั้น
ความหมายนนทิยาว่าได้ตัดเก้าสี่ได้ตัดเก้าสามได้ตัดสี่สามบ่
ตัดเป็นเลขสองคู่
เอาจั่งซั้นก็ได้เอา
อ๋อเอาแบบนี้แม่นบ่ค่ะ
ตัดเลขสอง
เก้าสี่ เก้าสาม สี่สาม
เอาเอาสี่สามตัวเดียวเลยบ่บ่
อ๋อเลขสองตัวเน้นสี่สามตัวเดียว
อืม
อ่าเลขสามตัวคือเก้าสี่สามเลย เน้นตัวตรงๆมันบ่ค่ะหลวงพ่อ
นั่นแหละ อืม
เน้น เน้นตรงๆ งวดนี้เพิ่นคือมาแปลกเพิ่นคือให้หางเดียว ทุกครั้งเพิ่นจะมาสองคูณบ่ค่ะหลวงพ่อจะมา
ได้ครับ
ทุกงวด งวดที่นนทิยามาสัมภาษณ์เพิ่นจะให้หา อ่า งวดแรกให้หกห้ากับหกเจ็ดงวดที่ผ่านมานี่ให้ห้าสามห้าสี่
อืม
แต่ว่างวดนี้หางเดียวโคโลเลย สิบ่ได้สร้างเทคอนกรีตร้อยห้าสิบเมตร <laughs> ได้เป็นความจริงนะแม่
นะ
บ่ได้ บ่ได้หลายโต
บ่ต้องเอาหลายหางเอาหางเดียวเท่านั้นละ
ค่ะ หลวงพ่อว่าหางเดียวสร้างได้เลยคันมา เน้นตัวตรงเด้อพี่น้อง เก้าสี่สามนะคะ หางนี่ตรงๆนะคะหลวงพ่อบอกว่าเน้นตัวตรงถ้าเลขสองตัวนี่เน้นสี่สาม เลขทั้งหมดทั้งมวลนี่เน้นบนมันบ่ค่ะหลวงพ่อ
บนบ่มีล่าง
หาบ่มีราง
แต่ล่างหลวงพ่อมั่นใจแปดสาม
อ๋อรางแปดสาม ล่างแปดสาม
ว่าของเราหลงอะไรอยู่นี่แหละ
บ่ค่ะนนทิยาเขียนลง
อืม
ล่าง ล่างแปดสาม บน บน บนเก้าสี่สาม เพิ่นมาเข้าฝันบ่ค่ะปู่
ใช่ก็
เพิ่นมาเข้าฝันบ่เพิ่นว่าจั่งใด
อืม
หลวงพ่อเว้าหลายบ่ได้เด้อค่ะนนทิยาเว้าทั้งปู่เว้าทั้งหลวงพ่อ กลางคืนเย็นเย็น อากาศเย็นเย็น
อืม
มื้อสองมื้อที่ผ่านมานนทิยามาแล้วเข้าวัดบ่ได้ เพิ่นตากข้าว
แม่นดู
<laughs> ตากข้าวแล้วก็รถเอารถหกล้อจอดขวางทางหนูก็เลยได้ถอยรถกลับเลย
อืม อืม
เอาน้ำมาเต็มรถอยู่มาบ่ได้ได้ถอย
อืม อันนี้ก็ มันจากนั่นแต่เพิ่นน่ะว่าหันกันแม่นไปฮอดพุ่น
ค่ะเพิ่นตากข้าวอีกอีกสามสี่มื้อก็ขึ้นบ้านเบิดแล้วนะคะช่วงนี้ก็ลำบากจักหน่อยการเที่ยวถนนใช้ถนนใช้ถนนหนทางครึ่งหนึ่งชาวบ้านเพิ่นตากข้าวข้างถนนนะคะ
อืม นั่นแหละ อืม
ทางเอ่อทางไปจากบ้านนี้ไปหาบ้านต่อไป ก็แล่นได้ครึ่งเดียวนะคะ นะคะนนทิยาก็มาเป็นสะพานบุญให้หลวงพ่อ จุดประสงค์คือหาทุนสมทบสร้างถนนคอนกรีตจากประตูโค้งหน้าวัดมาถึงศาลาการประเรียนตรงนี้ประมาณร้อยห้าสิบเมตรนะคะ แนวทางของหลวงพ่อใจดีนะคะสรุปว่า เพิ่นบอกว่าหางเดียวบ่เปลี่ยนแม่นบ่ค่ะ
บ่เปลี่ยน
<laughs> งวดที่แล้วเปลี่ยน
เฮ็ดจั่งใดก็บ่เปลี่ยน
งวดนี้หลวงพ่อบอกว่าบ่เปลี่ยน
อืม
หางเดียวโคโลบ่เปลี่ยนถ้ามาตรงๆนี่ได้สร้างถนนเด้อ
ออกมาก็มันออกสี่สามมันออก
อ่า เก้าสี่สามตัดให้เก้าสี่เก้าสามสี่สามสำหรับข้างล่างนี่แปดสามนะคะ หลวงพ่อบอกว่าบ่เปลี่ยน ความเป็นจริงหลวงพ่อบอกว่าข้างล่างบ่อยากบอก กลัวเป็นเลขหลายตัวอยากบอกข้างบนสามตัวหางเดียวนะคะ หลวงพ่อเคยอยู่ภูพานมาเข้าจักงวดกะค่ะหลวงพ่อได้ได้เงินหลักล้านได้สร้างสร้างเมรุสร้างศาลา
หกหกหกเที่ย
เข้าหกงวด
อืม
ตอนอยู่ภูพานหกงวดนี่หกงวดซ้อนเลยแม่นบ่ค่ะ
นั่นแหละมัน
อืมเข้าสามโตหรือสองโตที่ได้สร้างเมรุสร้างศาลาการประเรียน
มี มีสองตัวมันได้มาสองตัว
อืม เขาสองตัว
เลขให้สามโตแต่ว่าเข้าสองโตแม่นบ่ค่ะหลวงพ่อ
อืม
ตอนอยู่ภูพาน
บ่มันอันอันนี้มันมันบ่พลาดเด้มันนี่บ่พลาดเด้สามตัว
สาธุค่ะ
สาธุ
เต็มไปเลย
หลวงพ่อบอกว่างวดนี้บ่พลาดพี่น้อง เอฟ ซี จำตัวเลขดีๆนะคะ ไปหาซื้อสลากกินแบ่งไว้เพื่อได้ร่วมสร้างถนนคอนกรีตร่วมกันนะคะ
บ่พลาดมันแล้วว่าบ่อืม
หลวงพ่อบอกว่างวดนี้บ่พลาด ถ้าบ่พลาดถ้า เอฟซีโชคดีเราจะมาได้เห็นขนาดอ่า
มัน มันพลาดมาฮอดหกเจ็ดนั่นมา
สนามตรงนี้จะเป็นถนนคอนกรีตนะคะ ทางเข้ามาจะเป็นคอนกรีตถ้าหน้าฝนนี่จะรถแล่นยากเด้อพี่น้องเป็นตมนะคะ
แม่น
เดี๋ยวจะไปไปถ่ายให้ เอฟ ซี ชมนำกันนะคะ
ถ้าจะเหมือนหลังมา ขอปฏิทินปีใหม่โอ้ขอบคุณเด้อ
ปฏิทิน
อืม
ปฏิทินปีใหม่แม่นบ่ค่ะ
นั่นเลย
ค่ะ เดี๋ยวนนทิยามาจะเอาปฏิทินมาให้
เอามาไว้ถ้าติดศาลาก็เอามานั่น
ค่ะ อ๋อ หลวงพ่อจะได้เบิ่งวันที่ สรุปว่า ตัวเลขจุดประสงค์ที่อยากสร้างถนนคอนกรีตนี่คือหางเดียวโคโล เพิ่นบ่อยากให้หลายตัว เก้าสี่สามข้างล่างแปดสามนะคะ ค่ะ ให้ เอฟ ซี พิจารณาเบิ่งนะคะพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าทั้งพระทั้งโยมพิจารณาซอยกันถ้าโชคดีจะได้มาร่วมสร้างถนนคอนกรีตร้อยห้าสิบเมตรร่วมกันนะคะ กราบขอบคุณหลวงพ่อหลายๆที่ให้แนวทางนะคะให้ เอฟ ซี โชคดีกับแนวทางของหลวงพ่อนะคะกราบนมัสการค่ะ
สาธุ อืมอืม อืม